สวัสดีครับชาววันวันหาแต่เรื่องก่อนหน้านี้ต้องขอโทษด้วยที่หายไปนานนะครับแน่นอนกลับมาแล้วยังคงความเป็นไลฟ์สไตล์ของผมพร้อมของสะสมและความรู้กฎหมายนะครับเนื่องจากภารกิจงานมากมายทั้งทนายความและกิจการต่างๆแถมยังมีลูกตัวน้อยและล่าสุดครับเพิ่งเป็นโจทก์ฟ้องคดีหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาจากเหตุการณ์หนึ่งในโลกอินเทอร์เน็ตด้วยก็ไม่คิดเหมือนกันนะครับว่าจะมาเป็นตัวความเองปกติน้อยมากเลยที่จะมาเป็นตัวความเองครับมีแต่ทำคดีให้ลูกความแต่เพื่อความถูกต้องรวมถึงความยุติธรรมและรักษาชื่อเสียงนะครับคาดว่าหมายศาลคงไปถึงจำเลยในเร็ววันนี้ไปคุยกันที่ศาลแล้วกันนะครับเอาละครับวันนี้มาเป็นรูปแบบเสียงซะส่วนใหญ่มีเข้าช่วงพูดบ้างเนื่องจากว่าลืมเอาไว้ในไร้สายไปด้วยและติดภารกิจงานเลยไปช้านะครับ อี พี นี้ต้องบอกเลยว่าสุดยอดมากเพราะรุ่นพี่ผมคนนี้ไม่ธรรมดาและต้องขอเก็บไว้เป็นความลับว่าเป็นใครนะครับไว้คลิปวันรับรถมาจะรีบเฉลยครับเร็วๆนี้ต้องบอกเลยว่านี่รีบเคลียร์งานมาเลยเลยไม่ได้ไปด้วยที่ฟรีโซนมาตอนรถมาถึงโชว์รูมช่วงเย็นเนื่องจากติดภารกิจงานครับและตากล้องที่มาพิเศษในวันนี้คือพี่อินรุ่นพี่ผมเองครับเข้าเรื่องกันเลยครับรถคันนี้ไม่ธรรมดาตั้งแต่สีเพราะเป็นสี Blue Uranus ครับที่มีความพิเศษอีกอย่างคือถูกแสงไฟจะเป็นอีกสีเรียกว่าสภาวะของสีเปลี่ยนแปลงตามที่ตกกระทบเลยครับซึ่งรถคันนี้ไม่ธรรมดาครับเพราะนี่คือ Lamborghini Aventador SVJ 63 Roadster ของแท้คันเดียวในไทยและเรียกว่าผมทราบตั้งแต่ยังเป็นคันแรกคันเดียวในเอเชียเจาะลึกกันไปยัน Southeast Asia เลยพอข่าวลือกันไปมากมายรุ่นพี่ได้เคลื่อนรถมายัง Renazzo Motor หรือ Lamborghini Bangkok แล้วเลยได้มาชมความงามของคันนี้เลยครับซึ่งวันนี้ได้เจอเหล่ายูทูบเบอร์ชื่อดังของวงการรถด้วยไม่ว่าเป็นป๋าแมนน้องเพลงและพี่ต้นนะครับแอบได้พูดคุยรถของผมด้วยเขินเลยครับเจอเหล่าคนดังกลับมาต่อที่รถพิเศษที่เราได้มาเยี่ยมชมกันดีกว่าครับแน่นอนว่ารุ่นนี้เนี่ยโดยพื้นฐานความพิเศษเจ้า Lamborghini Aventador SVJ 63 Roadster นั้นได้รับการตกแต่งพิเศษยกระดับทั้งบุคลิกและสมรรถนะสมกับเป็นรถที่พิเศษกว่า SVJ ทั่วไปที่ว่าจำนวนจำกัดแล้วนี่ยิ่งจำนวนจำกัดยิ่งขึ้นไปอีกสำหรับเจ้ารุ่นพิเศษนี้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติให้กับค่ายกระทิงดุที่ได้ก่อตั้งขึ้นมาในปี หนึ่งเก้าหกสาม นั่นเองครับ โดยรูปลักษณ์ภายนอกอาจจะบอกว่ายังคงเหมือนกับรุ่น Lamborghini Aventador SVJ Roadster แต่หากมองให้ดีมีทีเด็ดและสำหรับผมถือว่าเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ ก็มีการปรับเปลี่ยนชิ้นส่วน Aero Part โดยใช้วัสดุที่ทำจากคาร์บอนไฟเบอร์แบบด้านและวัสดุผิวมันที่ไม่ได้มาเพื่อความสวยงามอย่างเดียว เพราะนั่นคือการลดน้ำหนักตัวถังรถให้เบาลง ซึ่งช่วยส่งเสริมประสิทธิภาพของระบบ Aerodynamic ให้มีผลดีมากขึ้นและยังเสริมให้รถเกาะถนนในช่วงความเร็วสูงมากขึ้นด้วย นอกจากนี้บริเวณฝาครอบเครื่องยนต์ก็ paint โลโก้รุ่น SVJ รวมถึงเลข หกสิบสาม ที่เห็นนั่นก็ไม่ใช่สติกเกอร์ แต่เป็นการ paint เช่นกันครับ มี สาม จุดคือฝากระโปรงหน้า ประตูทั้งสองข้าง ส่วนล้อแม็กที่เป็น center lock ก็เป็นรุ่นพิเศษที่มีผิวเคลือบแบบพิเศษ พร้อมทั้งแต่งแต้มสีรอบตัวถังอย่างงดงามทุกจุดอย่างเข้ากัน รวมถึงแถบธงชาติอิตาลีบริเวณที่ซุ้มล้อหลัง นอกจากนี้ยังมีความพิเศษภายในอีกมาก เราได้มีโอกาสพิเศษขอเปิดดูภายในด้วย แต่ยังมีการคุมเอาไว้อยู่นะครับ แต่ได้เข้าไปดูก็ชื่นใจแล้วครับ เรียกว่าคันนี้กดออปชั่นอย่างหนักจัดเต็มสุดทั้งคาร์บอนและอื่นๆอีกมากมาย มาถึงจุดสังเกตรถแท้ที่ต่างชาติสังเกตซะหน่อยคือ ตรงบริเวณระหว่างเบาะนั่งมีการปักตัวเลข หกสาม สุดยอดเลยต้องขอซูมเข้าไปให้ชมเลยครับ และอีกหนึ่งจุดคือคอนโซลบริเวณเสา A จะติดแผ่นเพลทที่แสดงว่าเป็นรถหนึ่งใน หกสิบสาม คันครับผม พูดถึงขุมพลังความแรงของรถรุ่นพิเศษอย่าง Lamborghini Aventador SVJ 63 Roadster นั้นมาพร้อมความแรงของเครื่องยนต์ วี สิบสอง ความจุ หกจุดห้า ลิตร สมรรถนะสูงสุด เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด เจ็ดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ ไอ เอส อาร์ เจ็ด Speed ขับเคลื่อน สี่ ล้อ All Wheel Drive มีอัตราเร่ง ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่ สองจุดเก้า วินาที ความเร็วสูงสุดไม่ต้องพูดมากครับ ทะยานทะลุ สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต้องขอบคุณรุ่นพี่ที่เป็นเหมือนพี่ชายที่ขอสงวนนามไว้ก่อนนะครับ ใจดีมากเสมอเลยให้เรามารีวิวเจ้าคันนี้แบบเบื้องต้นก่อน และขอขอบคุณพี่อินด้วยนะครับที่มาช่วยถ่ายวันนี้และยินดีรู้จักยูทูบเบอร์ทุกท่านด้วยนะครับ หวังว่าจะถูกใจใครหลายคนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอเข้าสู่ช่วงกฎหมายง่ายนิดเดียวครับผม มาถึงช่วงกฎหมายง่ายนิดเดียวในวันนี้มาจากน้องปุ๊บปั๊บนะครับ เป็นข้อความที่ถามมาในเพจ Facebook ว่าหมิ่นประมาทมาตรา สามร้อยยี่สิบหก และมาตรา สามร้อยยี่สิบแปด นั้นโทษจำคุกเท่ากันหรือเปล่าอยากรู้เฉพาะเรื่องนี้ครับ ที่หยิบยกข้อความนี้มาให้ความรู้ในวันนี้เนื่องจากเห็นว่าเข้ากับเรื่องตอนต้นคลิปพอดี ต้องขอบคุณที่สอบถามกันเข้ามาด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้หยิบมาตอบทุกอันแต่พยายามเลือกมาตอบนะครับ ขอตอบเลยครับว่าการหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองหก นั้นโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง ปีครับ ส่วนประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสองแปด เป็นความผิดฐานหมิ่นประมาทที่ได้กระทำโดยการโฆษณา โทษจำคุกไม่เกิน สอง ปีครับตอบตามข้อมูลที่น้องปุ๊บปั๊บอยากรู้ให้หายสงสัยเฉพาะเรื่องโทษจำคุกนะครับ ไว้มีโอกาสจะมาให้ความรู้เรื่องหมิ่นประมาทเพิ่มขึ้นนะครับ รวมถึงจะมารีวิวรถตัวเองบ้างครับผมสำหรับการหมิ่นประมาทนั้นถือว่าเป็นคดีที่บางครั้งอาจเกิดจากความคะนอง กับเจตนากระทำผิดเพียงแค่อยากวางมาดสนุกๆแต่สิ่งที่ทำไม่ว่าจะคนเดียวหรือหมู่คณะก็อาจพาให้เดือดร้อน เพราะคู่กรณีอาจมีหลักฐานมากกว่าที่แค่หน้าโซเชียลส่วนหนึ่งที่ผู้กระทำผิดมองว่าเป็นความสุขบนโซเชียลซึ่งพร้อมเอาผิดทั้งกลุ่ม ขยายผลไปสู่คดีอื่นๆต่อไป หรือเป็นหลักฐานเพิ่มเติมตั้งแต่ข้อมูลใน Facebook Square ตลอดจน ไลน์ Group และช่องทางอื่นๆมากมาย หากยังไม่หยุดการกระทำเพียงแค่เพราะความสนุกชั่วครั้งชั่วคราวนั้น บางกรณีอาจเริ่มจากคดีแรกที่แค่บุคคลเดียวและตามมาถึงคดีอื่นๆ เพราะการทำให้บุคคลเดือดร้อนเสียหาย จากการกระทำดังกล่าวนั้น บุคคลที่เสียหายย่อมใช้สิทธิทางศาลได้ ผู้ที่เป็นผู้กระทำความผิดต้องถูกฟ้องต่อศาลเสียเวลาเสียค่าใช้จ่ายเสียค่าทนาย เสียสุขภาพจิตจึงควรมีสติให้ระมัดระวังในการโพสต์ข้อความด้วยครับผม ก็เป็นเรื่องที่ฝากเอาไว้สำหรับกรณีเช่นว่านี้นะครับ และสำหรับเพลงธีมรายการต้องขอขอบคุณพี่ป่วยแห่งวง พี ทู Worship ด้วยนะครับ ปัจจุบันกิจการ ไอ โป อี Studio เนี่ยของพี่ป่วยเรียกว่าอยู่เบื้องหลังงานเสียงที่ดีมากมายเลยครับทำเพลงพิเศษนี้ให้นะครับผม
อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนและติดตามได้ทุกช่องทางเลย วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ